แล้วโอ้โหนี่ครับจังหวะแบบนี้เขาเบรกเราต้องต้องมีใบบ้างแล้วครับผู้ตัดสินต้องเบรกเกมครับเพราะจังหวะนี้
โอ้ยโดน
มาร์คคอกนี่ครับโอ้โหเนี่ยครับเฟียซ่าก็เป็นสำรองที่ลงมาอ้าวแล้ว
ไม่ครับเหมือนกันครับ โอ้นะครับดูครับเอาละครับ
ต้องเบรกกันให้ดีครับเพื่อนๆต้องเบรกกันให้ดีครับ
ไม่ครับต้องต้องควบคุมอารมณ์นะครับ ตอนนี้ผู้เล่นอินโดแน่นอนครับว่า
อารมณ์เสียหมดแล้วครับ
ใช่ครับ
มาแล้วไปล็อกคงล็อกคอแบบนี้ไม่เอานะครับ
เพราะว่ากำลังช่วงจะหมดเวลาอยู่แล้วนะครับต้องเราต้องควบคุมอารมณ์นะครับ
กวินกวินเป็นรุ่นพี่นี่ก็ต้องเข้าไปห้ามเพราะว่าจริงๆถ้ามีใบแดงเนี่ยมีผลกันนะต่อไปนะครับดังนั้นต้อง
ครับ ครับ
ควบคุมตัวเองให้ดีครับไวเดเชอร์ยังไม่ไม่เลิกโวยครับ
เนี่ยครับ ครับทีมงานเราต้อง
คุมให้ดีครับ
ต้องช่วยครับต้องช่วยกันนะครับแล้วก็ในส่วนของนักเตะเองนะครับ
โอ้โหครับอูตามสั้นจังหวะนี้โดนโดนเตะแบบ
เพราะว่าถ้าเราไม่ควบคุมอารมณ์เนี่ยครับ
เด็ดขาดเลยครับ คือคืออย่าไปปล่อยไหลตามอารมณ์ของเขานะครับ
ไม่เป็นผลดีแน่นอนครับไม่เป็นผลดีแน่นอน
และก็นี่เป็นอีกหนึ่งแดงสักครู่เนี่ยมีเฟียซ่าดิก้าแดงไปแล้วนะครับ มาตามด้วยทางด้านรัช รัชมัตอาริอาโต้ก็โดนใบแดงไปครับเป็นเหลืองสองนะครับอาริอาโต้
คือจังหวะก่อนหน้านี้ครับที่เข้าไปสกัดนะครับกุสตาฟสันที่กำลังจะหลุดไปเนี่ยคือผู้ตัดสินเป่าแล้วนะครับ ไปเกิดมีชี้เป้า <laughs> เรียกว่าชี้เป้าครับ
ใบเหลือง ใครครับ
ไทยนะครับของเรานะครับที่โดนใบเหลืองนะครับจากบริเวณข้างสนามเนี่ยครับ
มาโนหรือเปล่าครับ
ตัวมาโน่หรือเปล่านั่นแหละสิครับ
นี่อมรินยาวดำต้องหลบมาโน่กลับไปนั่งครับ
อ้าว โอ้โหมาโน่เองก็จะ ปีเข้าไปหาผู้ตัดสินอีกครับ ตัว คุณนนท์พันธ์ต้องมาดึงไว้ครับบอกว่าใจเย็นๆแล้ว
ใจเย็นๆครับ
พอแล้ว